พบกับเราทีมทนายความดอกเตอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมทีมดกเตอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความวันนี้เราจะมาแชร์นะครับเกี่ยวเรื่องการขอปล่อยชั่วคราวหรือการประกันตัวนะครับว่ามีหลักเกณฑ์อย่างไรบ้างนะครับ การขอประกันตัวนะครับหมายถึงน,นะครับเป็นการขอปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาหรือจำเลยนะครับในระหว่างการสอบสวนระหว่งางพิจารณาระหว่างอุทธรหรือดีการนะครับรวมทั้งนะครับระหว่างการหาเงินมาชำระค่าปรับนะครับเอกสารในหลักประกันนะครับหนึ่งนะครับกรณีที่ใช้เงินสดเนี่ยก็ใช้บัตรชันตัวประชาชนนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ประกันนะครับสองเรามีใช้โฉนดที่ดินหรือนองสามกอนะครับก็นำโฉนดที่ดินหรือนองสามกอฉบับจริงพร้อมหนังสือรับรองราคาประเมินที่ดินจากสำนักงานที่ดินที่ออกให้ไม่เกินหนึ่งเดือนนะฮะแล้วก็ประจำตัวประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้านนะครับรวมทั้งนะครับแผนที่นะครับการไปที่ตั้งทรัพย์และภาพถ่าย รูปที่ดินในปัจจุบันนะครับสามกรณีใช้พันธบัตรรัฐบาลหรือสลากออมทรัพย์นะครับก็ใช้ตัวพันธบัตรรัฐบาลสลากออมทรัพย์ได้เลยนะฮะรวมทั้งบัตรประชาชนและสเนาทะเวียนบ้านสี่กรณีใช้เงินฝากประจำก็ใช้สมุดเงินฝากประจำของธนาคารฉ<ม>บับจริงพร้อมหนังสือรับรองยอดเงินฝากประจำจ,ำจากธนาคาร รวมทั้งนะฮะก็ต้องใช้บัตรยชนและทะเบียนบ้านนะครับในกรณีนะครับใช้บุคคลนะครับหรือตำแหน่งประกันตัวนะครับก็หนังสือรับรองจากต้นสังกัดนะฮะต้องแสดงหลักฐานตำแหน่งและตังเงินเดือนสองนะครับก็สลิปเงินเดือนเจ้าที่การเงินนะฮะซึ่งรับรองได้ในวงเงินสุดเท่าของเงินเดืนอนคงเหลือสตินะครับ สามสำเนาบัตรประจำตัวเจ้าที่ของรัฐและสำเนาทะเบียนบ้านนะครับในกรณีที่ใช้กรมธรรม์ประกันอิสระภาพนะครับสิ่งที่ต้องใช้ก็คือกรมธรรม์ประกันอิสระภาพนะครับสองนะครับหนังสือรับรองการจัดตั้งบริษัทสามหนังสือมอบนาสี่สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของกรรมการผู้มีอำนาจและผู้รับมอบนาห้านะครับ บัตรจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของจำเลยข้อสุดท้ายนะครับนายประกันอาชีพนะครับนายประกันอาชีพที่ได้ขึ้นทะเบียนและขึ้นบัญชีหลักทรัพย์ตามประกาศของศาลเท่านั้นนะครับในกรณีนะครับผู้ขอประกันมีคู่สมรสนะครับให้นำบัตรจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของคู่สมรสทะเบียนสมรสหนังสือให้ความยินยอมของคู่สมรสมาด้วยนะครับ ขั้นตอนในการติดต่อขอประกันตัวนะครับก็ยื่นเอกสารหลักฐานนะครับให้เจ้าที่ตรวจสอบความถูกต้องนะครับข้อต่อมาเจ้าที่ประชาสัมพันธ์นะครับิพืพนคำร้องของประกันให้ผู้ประกันและต้องหานะครับหรือจำเลยลงชื่อในคำร้องข้อสุดท้ายนะครับเสนอคำร้องต่อผู้พักษาเพื่อพิจารณาสั่งต่อไปกรณีนะครับศาลนะครับ มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวก็ในกรณีที่นะครับหากผู้ต้องหาหรือจำเลยนะครับมาศาลครั้งแรกเนี่ยก,ก็ถ้าศาลอนุญาตก็จะได,ได้รับการปล่อยตัวที่ศาลเลยนะครับกรณีที่สองนะครับหากตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยถูกควบคุมในเรือนจำนะฮะถ้าศาลมีคำสั่งอนุญาตนะครับก็จะปล่อยตัวที่เรือนจำเลยนะครับในกรณีที่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ ผู้ประกันนะครับมีสิทธิธอ,อุทธรคำสั่งนั้นได้นะครับดังนี้นะครับหนึ่งนะครับคำสั่งของสารชั้นต้นนะครับให้อุทธรไปยังศาลอุทธรสองคำสั่งศาลอุทธรให้อุทธรไปยังศาลฎีกาสามคำสั่งของศาลอุทธรที่ไม่อนุญาตให้ประกันตัวยื่นตามสารชั้นต้นให้เป็นที่สุดนะครับแต่ทั้งนี้นะครับไม่สิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องขอปล่อย ชั่วคราวใหม่นะครับส่วนต่อมานะครับการวิสัยสารกำล้องขอปล่อยชั่วคราวนะครับซึ่งนี้เนี่ยาศาลจะพิจารโดยหนึ่งนะครับความหนักเบาแห่งข้อหาสองพยานหลักฐานที่ปรากฏแล้วมีเพียงใดสามพฤติการต่างๆแห่งคดีเป็นอย่างไรสี่ความเชื่อถือของผู้ขอประกันหรือหลักประกันเพียงใดข้อห้าผู้ต้องหาหรือจำเลยน่าจะหลบหนีหรือไม่ ขอ้อพยอันตรายหรือความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากการปล่อยช่วคราวมีเพยียงใดหรือไม่ข้อเจ็ในกรณีที่ผู้ต้องหาหรือจำเลยต้องหมายขัาสารถ้ามีคำคัดค้านของพนักง,งานสอบสวนพนักงานในการโจทย์หรือเสียหายแล้วแต่กนนรณีศาลจะฟังรับประกอบปีิจัยด้วยนะครับคำแนะนํานะครับหนึ่งนะครับ,น,บนําบัตรนัดศาลมาศาลด้วยทุกครั้งนะครับ สองนำบัตรไปจำตัวประชายชนและเบียนบ้านมาด้วยทุกครั้งนะครับสามผู้ประกันนะฮะผู้ต้องหาเนี่ยนะครับให้นำตัวหาหรือจำเลยมาสารทุกนัดนะครับหากไม่มาตามนัดสารจะมีคำสั่งออกหมายจับและปรับนายประกันนะครับสี่นะครับจดเลขคดีไว้เพื่อความสะดวกในกรณีที่ทำบัตรหายข้อห้านะครับหากมีข้อสงสัยหรือไม่ได้ความสะดวกนะครับ ก็ติดต่อสภาจากเจ้าที่ประชาสมัมพันธ์ได้เลยนะครับหากท่านน,นะครับไม่ได้ความเป็นธรรมและยากจนท่านไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับทางสภาในความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทีมดเรกิติศักด ในสืบ่บดิัไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ